กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับธีรศิลป์กับดิโอโก้ครับว่าที่หัวหอกมหาปรายของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดครับ Dream Striker บีจี ปทุม ยูไนเต็ดหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับตามที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วว่าทั้งดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตกองหน้าชาวบราซิลกับมุ้ยธีรศิลป์ แดงดาดาวเตะดีกรีทีมชาติไทยนะครับจะได้มาผนึกกำลังร่วมกันล่าตะข่ายให้กับกระต่ายแก้ว บีจี ปทุม ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงไทยลีกในขณะนี้ครับทั้งคู่น่าจะเป็นกองหน้าในฝันครับที่ไม่ใช่เฉพาะแค่สาวกกระต่ายแก้วจะอยากเห็นทั้งคู่มาผนึกกำลังล่าตะข่ายร่วมกันที่สำคัญครับสองรายนี้มีดีกรีเป็นดาวซันโวมาแล้วทั้งคู่ด้วยครับ มุ้ยธีรศิลป์ แดงดาเป็นดาวซันโวไทยลีก1สมัยรวมกับเคลตันซินวาครับในไทยลีกครั้งที่16เมื่อปีพ.ศ. 2555ครับ ด้วยผลงาน24ประตู ส่วนดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตนะครับเป็นดาวซันโว2สมัยในไทยลีกครั้งที่19ในปีพ.ศ. 2558ที่ทำไว้33ประตูครับไทยลีกครั้งที่22ปีพ.ศ. 2561ด้วยผลงาน34ประตู และวันนี้ครับเราขอนำเสนอสถิติการพังประตูของทั้งคู่ที่เคยตะบันในไทยลีกมาแล้วมาฝากกันครับสองรายนี้ครับซัดกันเป็นแล้วเมื่อครั้งที่ค้าแข้งในไทยลีกรวมกัน219ประตูครับเป็นผลงานของมุ้ยธีรศิลป์ แดงดา118ประตู และดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้101ประตูครับโดยผลงาน118ประตูในไทยลีกของธีรศิลป์ แดงดากับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเริ่มต้นตั้งแต่ไทยลีกครั้งที่13 7ประตูนะครับครั้งที่14 7ประตูครั้งที่15 13ประตูและครั้งที่16ในปี2555 24ประตูครับเป็นดาวซันโวครั้งที่17 16ประตูครับครั้งที่18 9ประตู ครั้งที่19 11ประตูนะครับ ครั้งที่20 11ประตูครั้งที่21 14ประตูและครั้งที่22ในปี2561ครับไปเล่นกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมา ครั้งที่23 6ประตูนะครับครั้งที่24ในปี2563ครับตอนนี้ย้ายไปเล่นให้กับชิมิสึเอสฟาวแล้วครับรวมเป็น118ประตูครับส่วนผลงาน101ประตูในไทยลีกของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตกับทางบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ไทยลีกครั้งที่19ครับ33ประตูเป็นดาวซันโวครั้งที่28ประตูครับครั้งที่21 26ประตู ครั้งที่22 34ประตูแล้วก็เป็นดาวซันโวด้วยครับส่วนครั้งที่23ถึง24ครับตอนนี้ไปเล่นให้กับยะโฮดารุนตะซิมนะครับในมาเลเซียครับก็ถ้าเกิดคู่นี้มาบีจีจริงๆนะครับก็คงยิงกันกระจายเลยครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์ของท่านครับจะเป็นกำลังใจกับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ